วีรกรรมตำนาน ขณะนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าวัดป่าภูริทัศน์หรือชื่อเต็มๆว่า
วัดป่าภูริทัศน์ปฏิทาราม
วัดป่าภูริทัศน์ปฏิทาราม
วัดป่าภูริทัศน์ปฏิทาราม ที่นี่เรียกว่าเป็นเขตพุทธาวาสซึ่ง ใครที่จะเข้ามาที่นี่ต้องแต่งกายให้สุภาพ ไม่งั้นอาจจะโดนขวานจามหัว ผมและทีมงานพยายามแต่งกายให้สุภาพที่สุด เพราะว่าภารกิจของผมในวันนี้ก็คือการถวายรองเท้านันยางให้กับพระภิกษุสงฆ์ ขณะนี้เวลา 9:19 นาทีซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างยอดเยี่ยม ผมคุณชายเชษฐาบุญคำแล้วก็แง่ทรายตอนนี้เราอยู่ที่
วัดป่าภูริทัศน์ปฏิทารามครับผม
โอเคและภารกิจของผมและทีมงานในวันนี้ก็คือ การนำ เกิบนันยางจำนวน 19 คู่เหล่านี้มาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ใช่ ความพิเศษของรองเท้าที่เราจะนำมาถวาย แด่พระสงฆ์ในวันนี้ก็คือ นี่คือนันยางรุ่นพิเศษ
มันมี
ที่ออกแบบมาสำหรับพระสงฆ์โดยตรง โอเคมันดียังไงนะเหรอ ทุกก้าวย่างอย่างมีสติรองเท้าสำหรับพระสงฆ์สี
อ่า
ชัดเจนว่านี่คือเกิบพระแน่นอน คือใส่เดินไปไหนนี่คนต้องทักว่าเกิบพระแน่นอน
รู้เรื่อง เกิดพระสงฆ์
ไม่มีการตัดตูดใดๆทั้งสิ้นให้ <laughs> เป็นเหมือนของพระ
สีนี้จะเป็นประมาณว่า earth สี earth tone
สี earth tone ชัดเจนเลย
ชัดเจนชัดเจนเลย
โอเคความพิเศ
ได้ข่าวว่าความพิเศษมันมี
ษของเกิบนันยางรุ่นนี้ก็คือ มันจะมีกลิ่นของวานิลาอ่อนๆอยู่ในนี้
ตั้งแต่เกิดมาไม่เจอใครเคยรีวิวรองเท้าแล้วมีมาดมกลิ่นรองเท้าเลย
ดม อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า เราไม่ได้ล้อเล่น
มันเป็น
มัน
มันเป็นกลิ่นวานิลาจริงๆคือ
วานิลาจริงวานิลา
กลิ่นวานิลาจริง
ทางนันยางบอกว่าผสมกลิ่นวานิลาลงไปจริงๆเมื่อกลิ่นวานิลาผสมกับยางพาราจึงเป็นกลิ่นที่เรียกว่าอะไร
วันนี้พลา
ๆวันนี้พลา
สดอันนี้สด
ใช่มันคือนันยางรุ่นพิเศษที่ไม่ธรรมดาจริงๆเป็นรองเท้าสำหรับพระสงฆ์เดินแล้วตีนหอมต้องบอกไว้ก่อนว่าสตังค์ยิ่งใช้ยิ่งหมดแต่สติยิ่งใช้ยิ่งเพิ่มเพราะฉะนั้นนันยางรุ่นนี้ ทุกก้าวย่างอย่างมีสติ
ครับสวัสดีครับ
หลวงพ่อ
หลวงพ่อครับพอดีจะเอารองเท้ามาถวายครับ
ถวายสังฆทานนะครับ
ต้องติดต่อด้านในใช่ไหมครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เส้นทางสวรรค์หรือฝันเลือนลางบนทางที่เราเดินไป ปลายทางที่คนและหามานานเท่าไรก็ยังคงลวงตา
กับข้าวกัน เรายังไม่มีอันดับ ไม่ ข้างเรียบๆขึ้นว่า ครั้งนี้พระที่มียศมีตำแหน่ง
อ๋อ
เรายังไม่มี นั่งข้างเรียบๆเดี๋ยวโยม เอาอะไรมาประเคนหน่อย
เป็นรองเท้านันยางครับ
โอเคเอาเดี๋ยวอธิษฐานเลยนะ
ครับผม
ว่าจะให้บุญนี้ถึงใครมั่ง อธิษฐานกันเลยทุกคนที่มาแหละ แล้วโยมไม่ประเคนหน่อยนะ
อ๋อเป็นตากล้องครับ
ตากล้องก็ตั้งไว้ทีแล้วก็วิ่งไป หลายคู่นี่ไปยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติ สาคะลังเอวะเมวะอิโทตินังวันตุเต แข็งแรงแข็งแรงรักษาสุขภาพนะอากาศมันเปลี่ยนอยู่ เอาน้ำเทที่โคนต้นไทรเลยครับ
หลังจากที่เมื่อกี้เรา ได้ถวายเกิบให้กับพระสงฆ์ไปแล้วเนี่ย ผมเนี่ยเกิดความคิดว่า อยากที่จะ
ไปสำรวจ
เดินดูว่าอยากจะรู้ว่า พระภิกษุ พระสงฆ์ที่นี่เนี่ย ใส่รองเท้าอะไร
อ่ะ
กันบ้าง
อย่าไปเคาะตาม
อยากจะเห็น เราต้องแอบเดินไปดูตามกุฏิ
อือฮึ
คือถ้าเจอรองเท้าดีๆก็ขโมย ไม่ใช่
อันนี้รู้สึกจะเป็นที่ที่เขามาปฏิบัติธรรม
อันยัง
ผมไม่แน่ใจว่า
โอ้โห
ที่นี่ค่อนข้างเงียบสงบ แล้วก็เป็นพื้นที่100
ใช่
กว่าไร่เลย
พื้นที่ใหญ่มาก
พื้นที่ใหญ่มาก
วัดป่าที่ใหญ่มาก
นี่ ดูซิว่าผมเห็นอะไร นี่ไม่ใช่นันยางนะ
เป็น
F&F
ใช่แล้ว
นี่มีขายในโลตัส
โลตัส
กับอะไรเนี่ยนิพนธ์
เบามากสิ่งที่เห็นคือเบามาก
แล้วก็ เก่ามาก
ไม่มีกลิ่น
ไม่กล้าดู อันนี้อะไรนิพนธ์
อันนี้ เป็นเกิบยี่ห้อนิพนธ์ซึ่งผลิตในประเทศไทย
นิพนธ์
แน่นอน
แน่นอนว่าชื่อนิพนธ์เนี่ยคงไม่ใช่มาเลเซียนะ
พร้อมพร้อมมียืนยัน
ซึ่งผมคิดว่า ถ้าพระสงฆ์ใช้เนี่ย ลายดอกพร้อยมาเลยขนาดนี้เนี่ย
อาจจะดูเป็น
อาจจะไม่สำรวม
ไม่เหมาะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
ไม่เหมาะ
อาจจะดูเป็นชายหาดแทนนี้
จริงๆจริงๆอาจจะผลิตที่ต่างประเทศก็ได้นั่นน่ะ
อาจจะเป็น feel Quiksilver แทน
เพราะอะไร
จริงๆเพราะมันอ่านได้เป็นภาษาอังกฤษ
อ่านว่า
นิพพอน
อาจจะมาจากญี่ปุ่น
นิพพอน
นิปปอน
เขาบอกอยู่ว่า made in Thailand โอเค
ดูจากสภาพแล้วคงไม่ได้ใส่มาประมาณ
คือ ยางตายแล้วยางแข็งกรอบสภาพเรียกว่า
แข็งกรอบเลย
ที่นี่เสียงนกเนี่ยดังเสียงดังเหมือนตอนที่เราบุกป่าพระศิวะเลยนะ
อารมณ์เดียวกันเลย
ก่อนที่เราจะขึ้นเนินพระจันทร์เนี่ยเราอยู่ในอะไรนะนิทรานครเนี่ย
นิทานคร
โอ้ยร้อน โอ้โหนี่ดูสิผมเจออะไรเข้า
โอ้โห้
โอ นี่จอดอยู่เคียงข้างกัน ทางด้านซ้ายนี่เป็นพระสลอนตราดาวเทียมส่วนทางด้านขวาเนี่ยนี่เป็นรุ่นที่พวกเราเพิ่งจะนำมาถวายไปหมาดๆโอเค
อันนี้ โอ้โห
นี่คือ
นันยาง
นันยางรุ่นพระสงฆ์แม่
นี่ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนนะ
ผ่านการใช้งานมาอย่างโชคโชนแต่ว่าพื้นเนี่ย
ยังมีกลิ่นอยู่ไหม
กลิ่นวานิลาอ่อนๆคุณชายต้องลอง
เออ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 
กลิ่นวานิลาอ่อนๆนี่ขนาดใช้งานมาแล้วนะเรามาถวายได้ถูกที่เลยเพราะ
เออ ถูกที่ถูกที่
พระที่นี่พระสงฆ์ที่นี่ไว้วางใจ นันยาง
นันยาง
แม่
ไม่ธรรมดา
น่าจะใช้งานได้อีกหลายปี
โอ้โห
โอเคผมว่า เราไปหาอะไรแดกกัน
เยี่ยม
โอ้ยอากาศเย็นว่ะวันนี้เย็นกว่านรกหน่อยนึง
งานเข้าครับผม
เรา
อยู่ๆงานก็เข้า
คุณลุงจะให้ยกอะไรนะครับ
ยก
แท่นพระโอ้ภารกิจของพวกผมคือ
แท่นพระ ยกแท่นพระ
ยกแท่นพระ
มาโชว์ความแมนกันหน่อย
จะบอกว่าจริงๆตรงนี้เป็นเขตที่ ระวังสุนัขเลยแล้วก็เป็นเขตห้ามเข้าเป็นเขตของสงฆ์แต่เผอิญว่าเรามาด้อมๆมองๆจนได้จังหวะ
ก็คือ
ก็ถือโอกาสเยี่ยมชม ดินแดนแห่งสงฆ์ เฮ้ stop ฉันมาดีนะ
ไม่ดีแล้วล่ะ ไม่ดีแล้วล่ะ
หยุดเลยโทนี่ มีแต่นักกล้ามนะตรงนี้
มันต้องมีที่จับ
อันนี้คือแท่นพระขนาดใหญ่
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับผมได้ครับ
ทำไมเบาจัง ใช่ไหม
มันเบากว่าที่คิดไว้
ยังไงครับ
เอาไป
รถกระดกไหม
คือปวกกินใช่ไหมฮะ
เรียกว่าเป็นภารกิจที่ เราไม่ได้ตั้งตัว คือ แต่ละคนนี้แทบไม่ได้กิน เรียกว่า แป้งอะไรมาเลยใช่ไหมที่จะให้พลังงานก็ อาจจะใช้พลังงานได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่
เก่า ใช้พลังงานเก่า
ใช้พลังงานเก่าตั้งแต่เมื่อคืนนี่จะเป็นการกำจัดปลวกที่อยู่ภายใต้ไม้ ต้องไปลมยาใช่ไหมครับต้อง พ่นเลย วันนี้ถือว่าได้ทำประโยชน์ โอเคเลยนะ
โอ้ โอเคเลย
นันยางทุกก้าวคือตำนาน
มดกัด
ไปหาของถูกๆกิน
พอดีอย่างงี้
ไป
สองทีพอดี
วีรกรรมตำนาน คลิกที่ปุ่ม Subscribe ไม่พลาดทุกคลิปแน่นอน เอาคลิกเลย